คุณเคยได้ยินแพทย์เตือนถึงสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญต่อการมีชีวิตที่ยืนยาวและสุขภาพดีไหม คุณอาจเคยได้ยินมาว่า การเดินเป็นหนึ่งในการออกกำลังกายที่ดีที่สุด เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น แต่ถ้าฉันบอกคุณว่า นั่นอาจไม่เป็นความจริงทั้งหมด ความจริงคือการพึ่งพาการเดินมากเกินไป โดยละเลยการเคลื่อนไหวสำคัญอื่น ๆ อาจนำไปสู่การสูญเสียกล้ามเนื้อปวดข้อ และปัญหาการเคลื่อนไหวในอนาคตได้ นั่นเป็นเหตุผลที่แทนที่จะเพียงแค่เดิน มี 6 สิ่งสำคัญที่คุณควรทำตอนนี้ เพื่อรักษาร่างกายให้แข็งแรง การทรงตัวดีและสุขภาพโดยรวมอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม นี่คือกิจกรรมที่แพทย์แนะนำ ซึ่งไปไกลกว่าแค่การก้าวเท้าไปข้างหน้า กิจกรรมเหล่านี้มุ่งเป้าไปที่กล้ามเนื้อข้อต่อและปฏิกิริยาตอบสนอง ที่การเดินเพียงอย่างเดียวไม่ได้กระตุ้น ถ้าคุณอายุระหว่าง 65-80 ปี และต้องการยังคงกระฉับกระเฉงเป็นอิสระ และเจริญรุ่งเรืองไปจนถึงปีหลังๆของคุณ คุณไม่ควรพลาดสิ่งนี้ มาดูสิ่งแรกที่คุณควรทำแทนการเดินกัน 1. การฝึกการทรงตัว หนึ่งในความผิดพลาดใหญ่สุดที่ผู้คนทำเมื่ออายุมากขึ้น คือการคิดว่าการเดินเพียงอย่างเดียวเพียงพอ ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนัก การเดินดีสำหรับหัวใจของคุณ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักสำหรับร่างกายส่วนบน แกนกลางร่างกายหรือแม้แต่ กล้ามเนื้อสำคัญบางส่วนในขาของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์แนะนำให้ รวมการฝึกการทรงตัวและการประสานงาน เข้าไปในกิจวัตรของคุณ การออกกำลังกายประเภทนี้ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อที่ช่วยในการทรงตัว ที่ทำให้คุณยืนได้มั่นคง ลดความเสี่ยงในการหกล้ม และปรับปรุงการเคลื่อนไหวโดยรวม เมื่อคุณเดินคุณส่วนใหญ่เคลื่อนไหวในแนวตรง ซึ่งไม่ได้ท้าทายความสามารถของคุณ ในการตอบสนองอย่างรวดเร็ว หรือรักษาการทรงตัว หากคุณสะดุดหรือเสียการทรงตัว นั่นคือที่มาของการฝึกการทรงตัว การออกกำลังกายที่ง่ายแต่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่ง ที่คุณสามารถลองคือการเดินส้นเท้าชิดปลายเท้า มันดูง่ายแต่บังคับให้สมองและกล้ามเนื้อทำงานร่วมกันเพื่อรักษาเสถียรภาพ เพียงวางเท้าข้างหนึ่งไว้ด้านหน้าอีกข้างโดยตรง เหมือนคุณกำลังเดินบนเชือกเส้นเล็ก และก้าวช้าๆอย่างควบคุม วิธีนี้กระตุ้นกล้ามเนื้อเล็กๆ ในข้อเท้าและขา ที่ช่วยป้องกันการล้ม อีกตัวเลือกที่ดีคือการยืนขาเดียว เพียงแค่ยืนบนขาข้างเดียวเป็นเวลา 20-30 วินาที แต่ละครั้งสามารถปรับปรุงการทรงตัวของคุณ ได้อย่างมากเมื่อเวลาผ่านไป และถ้าคุณต้องการการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแรงให้แกนกลางร่างกายด้วย การยกขาในท่านั่งเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ผู้สูงอายุหลายคนไม่ตระหนักว่า การขาดการฝึกฝนการทรงตัว เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการล้มได้ง่าย และความจริงก็คือแม้ว่าคุณจะเดินเป็นประจำ ก็ไม่ได้หมายความว่าการทรงตัวของคุณกำลังดีขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่การรวมการฝึกการทรงตัว และการประสานงานเข้าไปในกิจวัตรประจำวัน สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมาก แม้แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน ก็สามารถช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ป้องกันการบาดเจ็บ และทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงและเป็นอิสระ 2. การเสริมสร้างความแข็งแรง อีกข้อผิดพลาดสำคัญที่ผู้คนทำคือ การคิดว่าการเดินเพียงพอ ต่อการรักษาความแข็งแรงโดยรวม ในขณะที่มันกระตุ้นกล้ามเนื้อบางส่วน แต่ไม่ได้ช่วยมากนักในการรักษา หรือสร้างมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งสำคัญมากเมื่อเราอายุมากขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่การฝึกความต้านทาน เป็นสิ่งที่แพทย์แนะนำอย่างยิ่ง เมื่อเราอายุมากขึ้นเราสูญเสียกล้ามเนื้อตามธรรมชาติ กระบวนการนี้เรียกว่า ซาโคปเนีย การสูญเสียกล้ามเนื้อนี้สามารถทำให้การทำงานประจำวันยากขึ้น ทำให้ข้อต่ออ่อนแอลงและแม้กระทั่งทำให้การเผาผลาญของคุณช้าลง การเดินเพียงอย่างเดียวไม่ได้ให้แรงต้านที่จำเป็นในการต่อสู้กับการสูญเสียนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่การฝึกความแข็งแรงสำคัญมาก ข่าวดีก็คือคุณไม่จำเป็นต้องใช้น้ำหนักมากหรืออุปกรณ์ยิม เพื่อทำสิ่งนี้ให้มีประสิทธิภาพ การออกกำลังกายด้วยน้ำหนักตัว เช่น การย่อเข่าการดันผนังหรือการยกขาในท่านั่ง สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ ตัวอย่างเช่นการย่อเข่าช่วยเสริมสร้าง ความแข็งแรงให้ขาและแกนกลางร่างกาย ทำให้ลุกจากเก้าอี้หรือขึ้นบันได โดยไม่ต้องดิ้นรนได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณมีดัมเบลเบาๆ หรือยางยืดยิ่งดี การทำการงอแขนหรือการกดไหล่ง่ายๆ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์สามารถทำให้เกิดความแตกต่างที่สังเกตได้ ในความรู้สึกแข็งแรงของคุณ ยางยืดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนุ่มนวลต่อข้อต่อ แต่ให้แรงตึงเพียงพอที่จะให้กล้ามเนื้อของคุณทำงาน อีกประโยชน์ที่มักถูกมองข้ามของการฝึกความต้านทานคือ วิธีที่มันสนับสนุนสุขภาพกระดูก เมื่อคุณให้กล้ามเนื้อของคุณอยู่ภายใต้ ความเครียดเล็กน้อยกระดูกของคุณก็ตอบสนองโดยแข็งแรงขึ้นเช่นกัน สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน และกระดูกหักซึ่งเป็นความกังวลหลักสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุมากขึ้น ความจริงแล้วการศึกษาแสดงให้เห็นว่า การฝึกความแข็งแรงเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการป้องกัน การสูญเสียมวลกระดูกที่เกี่ยวกับอายุ ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มรวมการออกกำลังกาย แบบความต้านทานเข้าไปในกิจวัตรของคุณ ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม แม้แต่เพียง 10-15 นาที 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็สามารถช่วยให้คุณรู้สึกแข็งแรงขึ้น มั่นคงขึ้นและมีความสามารถมากขึ้น ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องยกน้ำหนักมาก เพียงแค่แรงต้านเล็กน้อยก็ช่วยให้คุณยังคงกระฉับกระเฉงเป็นอิสระ และปลอดจากการบาดเจ็บได้ 3. การปรับสภาพหัวใจและหลอดเลือด อีกสิ่งหนึ่งที่แพทย์เตือนคือ การพึ่งพาการเดินเพียงอย่างเดียวสำหรับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ในขณะที่การเดินดีสำหรับหัวใจ แต่ไม่ได้ท้าทายมันเพียงพอที่จะปรับปรุง การไหลเวียนและความจุปอดเมื่อเวลาผ่านไป นั่นเป็นเหตุผลที่การออกกำลังกายแบบแอโรบิกแรงกระแทกต่ำควรเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรของคุณ การออกกำลังกายเหล่านี้ไปไกลกว่าการเดิน และช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้หัวใจของคุณ เพิ่มการไหลของออกซิเจน และรักษาระดับพลังงานของคุณ หนึ่งในทางเลือกที่ดีที่สุดคือการปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะเป็นบนจักรยานอยู่กับที่หรือจักรยานปกติ มันง่ายต่อข้อต่อมากกว่าการเดิน แต่ยังคงทำให้หัวใจสูบฉีดในอัตราที่สม่ำเสมอ นอกจากนี้การปั่นจักรยานยังปรับปรุง การทรงตัวและการประสานงาน ลดความเสี่ยงในการล้ม หากการปั่นจักรยานไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ ลองพิจารณาการว่ายน้ำหรือแอโรบิกในน้ำ สิ่งเหล่านี้ให้การเคลื่อนไหวทั้งร่างกาย โดยไม่ทำให้ข้อต่อของคุณเครียด ทำให้เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้สูงอายุ ที่มองหาการออกกำลังกายที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ อีกตัวเลือกที่ดีคือการออกกำลังกายแบบเต้นรำ เช่นไทชิหรือแอโรบิกแรงกระแทกต่ำ กิจกรรมเหล่านี้สนุกเข้าสังคมได้ และช่วยปรับปรุงทั้งความอดทนของหัวใจและหลอดเลือดและการประสานงาน ไทชิโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ปรับปรุงการทรงตัวและความยืดหยุ่น ซึ่งจำเป็นสำหรับการหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บ เมื่อเราอายุมากขึ้น กุญแจสำคัญคือการหากิจกรรมที่รักษาอัตราการเต้นของหัวใจให้สูงขึ้นเล็กน้อย โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ตั้งเป้าอย่างน้อย 30 นาที 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ปรับความเข้มข้นตามความรู้สึกของคุณ เป้าหมายไม่ใช่การผลักดันตัวเองหนักเกินไป แต่เพื่อให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณมีส่วนร่วม หากคุณยึดติดกับการเดินเพียงอย่างเดียว เพื่อสุขภาพหัวใจถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว การเพิ่มการออกกำลังกายแบบแอโรบิกแรงกระแทกต่ำ จะช่วยให้คุณสร้างความอดทน รักษาหัวใจให้แข็งแรงและให้พลังงานแก่คุณ เพื่อให้สนุกกับชีวิตไปจนถึงปีหลังๆของคุณ 4. การรักษากล้ามเนื้อ แพทย์ยังเน้นถึงความสำคัญของการฝึกความแข็งแรงเป็นทางเลือกที่สำคัญนอกเหนือจากการเดิน ในขณะที่การเดินให้การเคลื่อนไหว แต่ไม่ได้ทำเพียงพอเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อ เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกหรือเพิ่มเสถียรภาพ ทั้งหมดนี้มีความสำคัญมากขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น การฝึกความแข็งแรงช่วยรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ป้องกันความเปราะบางและลดความเสี่ยง ของการล้มและการบาดเจ็บ หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นคือ การออกกำลังกายด้วยน้ำหนักตัว การเคลื่อนไหวง่ายๆ เช่นการย่อเข่า การยกขาหรือการดันผนัง สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ ในการรักษาการเคลื่อนไหวและการทรงตัว การออกกำลังกายเหล่านี้ไม่ต้องการอุปกรณ์ที่หรูหราและสามารถทำที่บ้านได้ หากคุณต้องการก้าวไปอีกขั้น ยางยืดเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุเพราะให้แรงต้านทาน ที่นุ่มนวลโดยไม่ทำให้ข้อต่อเครียด อีกตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมคือการยกน้ำหนักเบา ด้วยดัมเบลขนาดเล็ก คุณไม่จำเป็นต้องยกน้ำหนักมาก เพียงแค่พอที่จะให้กล้ามเนื้อของคุณทำงาน และรักษาความแข็งแรง มุ่งเน้นไปที่การเคลื่อนไหวที่ใช้งานได้จริง ซึ่งเลียนแบบกิจกรรมในชีวิตประจำวัน เช่นการลุกขึ้นจากเก้าอี้การยกถุงของชำ หรือการเอื้อมมือเหนือศีรษะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณ ยังคงกระฉับกระเฉงและพร้อมสำหรับสถานการณ์ในชีวิตจริง สำหรับผู้ที่ชอบวิธีการที่มีโครงสร้างมากกว่า พิลาทิสหรือโยคะที่มีองค์ประกอบของความแข็งแรง สามารถเป็นทางเลือกที่ดี การออกกำลังกายเหล่านี้ปรับปรุงทั้งความแข็งแรง และความยืดหยุ่นในขณะที่ส่งเสริมท่าทางที่ดีขึ้นและสุขภาพข้อต่อ โปรแกรมที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุหลายโปรแกรมมีให้ ช่วยให้คุณเริ่มต้นที่ระดับที่สบาย และก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้อความสำคัญคือ หากคุณพึ่งพา การเดินเพียงอย่างเดียวกล้ามเนื้อของคุณ อาจยังคงอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไป การฝึกความแข็งแรงคือสิ่งที่ช่วยให้คุณ รักษาความเป็นอิสระและป้องกัน ปัญหาทั่วไปที่มาพร้อมกับการสูงวัย แม้แต่ 2-3 เซสชั่นสั้นๆ ต่อสัปดาห์ ก็สามารถสร้างความแตกต่างที่สังเกตได้ กล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อของคุณจะขอบคุณคุณ 5. การเพิ่มการเคลื่อนไหว อีกทางเลือกสำคัญนอกเหนือจากการเดิน คือการฝึกการเคลื่อนไหวและความยืดหยุ่น เมื่อเราอายุมากขึ้นความแข็งในข้อต่อและกล้ามเนื้อ สามารถลดช่วงการเคลื่อนไหวนำไปสู่ความไม่สบายและการเคลื่อนไหวที่จำกัด หลายคนคิดว่าการเดินเพียงอย่างเดียว เพียงพอที่จะทำให้พวกเขายืดหยุ่น แต่ความจริงก็คือมันทำได้น้อยมาก ในการรักษาความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและเอ็น นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์แนะนำอย่างยิ่ง ให้รวมการออกกำลังกายการเคลื่อนไหวที่เฉพาะเจาะจง เพื่อให้ร่างกายของคุณเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ และปราศจากความเจ็บปวด หนึ่งในสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ที่คุณสามารถทำได้คือการยืดเหยียดแบบไดนามิก ก่อนเริ่มกิจกรรมทางกายภาพใด ๆ นี่คือการเคลื่อนไหวที่ควบคุมและราบรื่น ที่ค่อยๆยืดกล้ามเนื้อของคุณ เช่นการหมุนแขนการแกว่งสะโพก หรือการหมุนข้อเท้า ไม่เหมือนกับการยืดเหยียดแบบอยู่กับที่ ซึ่งทำได้ดีที่สุดหลังการออกกำลังกาย การยืดเหยียดแบบไดนามิกช่วยอุ่นร่างกาย ลดความแข็งเกร็งและปรับปรุงการไหลเวียน ก่อนการเคลื่อนไหวใด ๆ ไทชิและโยคะแบบนุ่มนวลก็ยอดเยี่ยมสำหรับการปรับปรุงความยืดหยุ่นการทรงตัว และการประสานงาน ไทชิซึ่งมักถูกเรียกว่าการทำสมาธิเคลื่อนไหว ส่งเสริมการเคลื่อนไหวช้าๆอย่างตั้งใจ ที่กระตุ้นทุกส่วนของร่างกาย ในขณะที่เพิ่มท่ายืนและลดความเครียด โยคะในทางกลับกันช่วยยืดกล้ามเนื้อ บรรเทาความตึงเครียดและเสริมสร้างข้อต่อให้แข็งแรง แม้แต่การยืดเหยียดเบาๆไม่กี่นาทีทุกเช้า ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ ในความรู้สึกของคุณตลอดทั้งวัน อีกเทคนิคที่ยอดเยี่ยมคือการนวดตัวเองด้วยเนื้อเยื่อพังผืด ซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ลูกกลิ้งโฟมหรือลูกบอลนวด เพื่อเล็งไปที่กล้ามเนื้อที่ตึง ผู้สูงอายุหลายคนเผชิญกับความไม่สบาย เนื่องจากปมหรือการยึดเกาะในกล้ามเนื้อ ซึ่งสามารถจำกัดการเคลื่อนไหวและทำให้เกิดความเจ็บปวด การใช้ลูกกลิ้งโฟมสักครู่ สามารถช่วยคลายความตึงเครียด ปรับปรุงการไหลเวียนและส่งเสริม การฟื้นตัวที่เร็วขึ้นหลังกิจกรรม หลายคนประเมินผลกระทบของความยืดหยุ่นและการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีต่ำเกินไป จนกระทั่งพวกเขาเริ่มมีปัญหา กับการเคลื่อนไหวง่ายๆ เช่น การเอื้อมมือเหนือศีรษะการหันไปมองข้างหลัง หรือการลุกขึ้นจากท่านั่ง โดยการให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายการเคลื่อนไหว คุณกำลังทำให้แน่ใจว่าร่างกายของคุณยังคงคล่องแคล่ว และใช้งานได้ดีไปจนถึงปีหลังๆของคุณ 6. การเพิ่มประสิทธิภาพการหายใจ ทางเลือกสุดท้ายและอาจถูกมองข้ามมากที่สุด นอกเหนือจากการเดินคือการฝึกหายใจ และการฝึกการหายใจที่ควบคุม หลายคนคิดว่าการหายใจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่วิธีที่คุณหายใจมีผลกระทบอย่างมาก ต่อความยืนยาวระดับพลังงาน และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณ เมื่อเราอายุมากขึ้นความจุปอดลดลงตามธรรมชาติ และรูปแบบการหายใจที่ไม่มีประสิทธิภาพ สามารถนำไปสู่ความเหนื่อยล้าการไหลเวียนที่ไม่ดี และแม้กระทั่งการเสื่อมถอยของสติปัญญา นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์แนะนำอย่างยิ่ง ให้ฝึกเทคนิคการหายใจที่ควบคุม เพื่อสนับสนุนการจัดหาออกซิเจนให้ร่างกาย และลดความเครียด หนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดคือ การหายใจโดยใช้กระบังลมซึ่งรู้จักกันในนาม การหายใจด้วยท้อง แทนที่จะหายใจตื้นๆด้วยทรวงอก ซึ่งพบได้ทั่วไปในคนที่ไม่กระฉับกระเฉง หรืออยู่ภายใต้ความเครียด การหายใจโดยใช้กระบังลมจะกระตุ้น ส่วนลึกที่สุดของปอดของคุณทำให้รับออกซิเจนได้มากขึ้น และการไหลเวียนที่ดีขึ้น ในการฝึกฝนนี้วางมือข้างหนึ่งบนท้องของคุณ และอีกข้างบนหน้าอกของคุณ หายใจเข้าลึกๆทางจมูก รู้สึกถึงท้องของคุณที่ขยายออก ในขณะที่หน้าอกของคุณยังคงอยู่กับที่ จากนั้นหายใจออกช้าๆทางปาก ชนิดของการหายใจนี้ไม่เพียงแต่ปรับปรุงการทำงานของปอด แต่ยังลดความดันเลือดและอัตราการเต้นของหัวใจ ส่งเสริมการผ่อนคลาย อีกเทคนิคที่ทรงพลังคือการหายใจแบบกล่อง ซึ่งมักใช้โดยนักกีฬาและแม้แต่ทหาร เพื่อควบคุมความเครียดและรักษาสมาธิ มันเกี่ยวข้องกับการหายใจเข้าเป็นเวลา 4 จังหวะ กลั้นหายใจเป็นเวลา 4 จังหวะ หายใจออกเป็นเวลา 4 จังหวะ และกลั้นหายใจอีกครั้งเป็นเวลา 4 จังหวะ ก่อนที่จะทำซ้ำ การฝึกฝนง่ายๆนี้เพิ่มการไหลของออกซิเจน ทำให้ระบบประสาทสงบลง และเพิ่มความชัดเจนทางจิตใจ การทำเพียงไม่กี่นาทีในตอนเช้า หรือก่อนนอนสามารถลดความวิตกกังวลได้อย่างมาก ปรับปรุงการนอนหลับและเพิ่มความยืดหยุ่นต่อความเจ็บป่วย สำหรับผู้ที่มองหาวิธีเสริมสร้างความแข็งแรงให้ปอดยิ่งขึ้น การฮัมหรือการท่องบทสวด สามารถมีประสิทธิภาพอย่างน่าประหลาดใจ การฮัมไม่เพียงแต่ยืดการหายใจออก แต่ยังกระตุ้นเส้นประสาทวากัส ซึ่งช่วยควบคุมความเครียดและการอักเสบในร่างกาย ในทำนองเดียวกันการฝึกเสียงบางอย่าง เช่น การร้องเพลงหรือการท่องเสียงโอมซ้ำๆ สามารถปรับปรุงการทำงานของปอด เพิ่มการแลกเปลี่ยนออกซิเจน และแม้กระทั่งเพิ่มอารมณ์ดี คนส่วนใหญ่ไม่ตระหนักว่า การหายใจที่ถูกต้องสามารถเพิ่มพลังงาน ปรับปรุงการย่อยอาหารและแม้กระทั่งเพิ่มการทำงานของสมอง การหายใจตื้นๆมักมีส่วนทำให้เกิดความเฉื่อยชาและความเหนื่อยล้า ในขณะที่การหายใจลึกๆอย่างตั้งใจ สามารถฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดของคุณ การทำให้การฝึกหายใจเป็นนิสัยประจำวันทำให้แน่ใจว่าเซลล์กล้ามเนื้อและอวัยวะของคุณได้รับออกซิเจนที่พวกเขาต้องการ เพื่อทำงานได้ดีที่สุด ความคิดสุดท้าย ตอนนี้มีบางสิ่งให้คิด วิธีที่คุณเคลื่อนไหวเสริมสร้างความแข็งแรง และดูแลร่างกายของคุณในวันนี้ จะกำหนดคุณภาพชีวิตของคุณในปีต่อๆ ไป หลายคนคิดว่าการเดินเป็นวิธีเดียวที่จะยังคงเคลื่อนไหวได้และเป็นอิสระ แต่ตามที่เราได้พูดคุยกันมีทางเลือกที่ฉลาดกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า ที่สามารถเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายของคุณ ปกป้องข้อต่อของคุณ และเพิ่มสุขภาพโดยรวมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกความแข็งแรงแบบใช้งานได้จริง การออกกำลังกายในน้ำ การฝึกการทรงตัว การฝึกความต้านทาน การยืดเหยียด หรือการฝึกหายใจ แต่ละการฝึกฝนเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้คุณยังคงกระฉับกระเฉง แข็งแรง และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความจริงก็คือการสูงวัยไม่ได้หมายถึงการช้าลง แต่หมายถึงการหาวิธีที่ดีกว่าในการสนับสนุนร่างกายของคุณ เพื่อให้คุณสามารถทำสิ่งที่คุณรักต่อไปได้ การใช้เวลาเพื่อรวมเพียงหนึ่งหรือสองกิจกรรมเหล่านี้เข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณ สามารถลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บได้อย่างมาก ปรับปรุงการไหลเวียนเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และแม้กระทั่งทำให้จิตใจของคุณคมขึ้น หลายคนตระหนักสายเกินไปว่า พวกเขาได้ทำให้ร่างกายของพวกเขาเสื่อมลง ด้วยการเคลื่อนไหวซ้ำๆแทนที่จะฝึกฝนอย่างฉลาดขึ้น แต่ข่าวดีก็คือไม่เคยสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง ดังนั้นหากคุณพึ่งพาการเดินเพียงอย่างเดียว ลองผสมผสานกิจกรรมอื่นๆเหล่านี้ เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีขึ้นสำหรับปีต่อๆไป คุณไม่จำเป็นต้องหยุดเดินทั้งหมด แต่โดยการเพิ่มความหลากหลาย เสริมสร้างความแข็งแรงให้กลุ่มกล้ามเนื้อสำคัญ และปรับปรุงการทรงตัวและความยืดหยุ่น คุณกำลังเตรียมตัวเองสำหรับชีวิตที่ยาวนานและกระฉับกระเฉงมากขึ้น ส่วนที่ดีที่สุดคือคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง เกือบจะในทันที พลังงานมากขึ้นความเครียดน้อยลงในข้อต่อของคุณ และความรู้สึกควบคุมร่างกายของคุณใหม่ เราอยากได้ยินจากคุณแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และแบ่งปันหนึ่งสิ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้ และวิธีที่คุณวางแผนจะใช้มันในชีวิตของคุณ ความคิดของคุณสำคัญสำหรับเรา ดังนั้นอย่าลังเลที่จะแบ่งปัน การอ่านความคิดเห็นของคุณ ให้แรงจูงใจและการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมแก่เรา